Hi สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ อังกฤษครูมะเหมี่ยว จะมาสอนภาษาอังกฤษค่ะ อีกหนึ่งสำนวนนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำนวนนั้นก็คือคำว่า fly by night นะคะโอเคนะคะ สำนวนนี้นะคะ fly by night ก็คือว่าวันนี้เพื่อนฝรั่งนะคะที่อยู่ในเมืองไทย แล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยเนี่ยโทรมาหาคุณครูค่ะ แล้วก็บอกว่าเขาอยากจะซื้อคอนโดในจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะคะ เพราะว่าภรรยาเขาชอบและตัวเขาเองก็อยากจะอยู่ไทยแบบยาวๆด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะซื้อไว้นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่แน่ใจในหลายๆอย่างนะคะ เขาก็เลยโทรมาถามคุณครูด้วยคำถามนี้ค่ะ Do you know this company? Is it reliable or fly by night business? อีกครั้งหนึ่งนะคะ Do you know this company? Is it reliable or fly by night business? นะคะจากประโยคนี้นะคะจะมีคำว่า fly by night นะคะคำว่า fly by night นะคะสะกดว่า F L Y fly แปลว่าบิน B Y แปลว่า โดยนะคะก็ night N I G H T แปลว่ากลางคืน ก็แปลว่าบินโดยกลางคืนนะคะ ไม่ใช่นะคะนักเรียนคะเราอย่าแปลโดยตรงตัวนะคะ เราจะต้องแปลตามบริบทที่ให้มาค่ะ จากประโยคนี้นะคะ fly by night อยู่กับคำว่า business ฉะนั้นคำว่า fly by night นะคะ เมื่อใช้คำกับคำว่า business ซึ่งแปลว่าธุรกิจนะคะ จะแปลว่าธุรกิจประเภทหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกเอาเงินคน ประเภทต้มตุ๋นหลอกลวง พอได้เงินแล้วก็หายไปเลยนะคะ ฉะนั้นเขาจะเรียกธุรกิจประเภทนี้ว่า fly by night business นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Don't buy anything from that fly by night salesman. Don't buy anything from that fly by night salesman นะคะ แปลว่าอย่าไปซื้ออะไรจากคนขายคนนั้น ประมาณว่า เราจะเสียเงินฟรี เพราะว่าเขาจะเอาเงินเราไป คือเขาเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวงหรือ fly by night นะคะ โอเคนะคะ เข้าใจแล้วนะคะกับสำนวนคำว่า fly by night คือแปลว่าต้มตุ๋นหลอกลวง เอาเงินคนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ